CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Qi นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมไม่เล่นไม่ได้ครับตัวนี้ ต้องมาเจอกับมาจ้า
Sometimes a fight
น่าจะเป็นอะไร ที่
beats an argument.
ง่ายที่สุดแล้วนะครับ มันก็มียีน่าอีกเวนึงครับ ยีน่าก็จะโดนกดหน่อย เยอะเลยนะครับ <laughs> ช่วงแรกนะ ช่วงถึงกลางเกมก็ยังโดนนะครับ สวนเลย ก่อแตกครับ พลังแฝงเขา ช่วงนี้เห็นแต่มาจ้าพลังแฝงโล่นะครับ แรงๆไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
I don't care for fame, but right now I need to be where I belong.
ผม ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าหลุมนี้เราโดนนะครับ เราก็จะสี่ช้ากว่าเขา งั้นเรามาแท็กเขานะครับ ตรงนี้แท็กได้นะครับ แบบช่วยกันฟาร์มไปเลย
Sometimes
เดี๋ยวป้าลงมาแท็กเวฟเราอีกที
life is difficult.
เขาก็จะเลเวลสี่เหมือนเดิมนะครับ แบบขอเราสี่ด้วย เออไปเจอกับมังกรขอเราสี่ด้วย อย่ายุ่งกับมันเด้อ เออ ผมไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย มหาเทพดีครับตัวนี้ผมจะปล่อยเข้าไป อันนี้ตัวฟาร์มเราเป็นเลททั้งคู่นะครับฝั่งข้ามก็เป็นลิง ฝั่งเขาก็เป็นหยานนะครับ หยานป่าเล่นได้นะ offlane ผมไม่ได้เล่นเลยครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
รู้สึกว่า ยากอะตั้งแต่ซีซั่นก่อนนะไม่ได้จับเลย
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ถ้าทันได้นะนี่
Sometimes
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิโอ้ไฮยาเตะไม่ติด ว้ายเชี่ยงไม่โดนหาเงินก่อนนะฮะ ตอนนี้เราก็ตามเงินตามมาจานะครับ อืมมานาก็มีดีกว่าโอเค
Sometimes life is difficult.
ที่ฟันตรงนี้เลยนะครับ อาจจะรอแต่ว่าก็น่าจะยังปิด damage ไม่ได้พลังแฝงเขาก็มี จริงออกตัดเลือดเกมนี้ก็ชิวกับมาจ้าแล้วแต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องตีไปดิเชื่อว่ะ เชื่อว่ะเชื่อว่ะ ติเออ เชื่อว่าปาดเรียบร้อย
พุ่มไม้ด้วย
ง่ายสุดแล้วครับเล่นเจอมาจ้าได้ง่ายสุดแล้วนะครับ
ถูกโจมตี
เออนะจ้า เคลียร์เลยในทีครับเดี๋ยว ทริกเกอร์ตรงนี้ ฉี่ทำบ่อยนะครับไม่ฉี่ก็ยีน่าสองตัวนี้เลยครับมันจะดักแล้วก็ใต้ค่าทีปุ๊บทำเป็นออกปุ๊บแล้วก็กลับมานี่ครับ ใช่ ปั๊บหลังถึงนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บ เรียบร้อย <laughs> มีสองตัวที่ผมทำบ่อยยีน่ากับเจ้าฉี่นี่แหละ
ศัตรูหายไปแล้ว super creep
หนึ่งสอง
ออกไป
โอเคเราได้ป้อมไปแบบ
My ancestors' legacy.
รวดเร็วนะครับก็ถึงไม่ไม่เร็วก็พอแพทก่อนนะครับสี่นาที ที่มันแตกได้เนี่ย ส่วนดีกว่า กูจะปั๊บปั๊บ กูจะปั๊บปั๊บ อันนี้เป็นเลนกลางก็เป็นตัวเออชื่ออะไรวะโหจำไม่ได้แล้ว ดี ซี The Flat The Flat ก็ต้องเปิดชื่อดูนะครับมันก็ยากนะทุกวันนี้ The Flat
I don't care for fame, but right now fame
หลายซีซั่นเหมือน กันนะที่ไม่ได้เห็นตรงกลาง
for my family.
แต่สกอร์ก็ดีนะสามศูนย์สองเลยนะ ก็ไปฆ่าน่าจะลาวิว เดี๋ยวลาวิว late game อะจะจะพยองแล้วนะครับ ต้นเกม
Sometimes a fight beats an argument.
ต้องรอกันหน่อย แล้ว late สองตัวไงทีมเรา เจาะเหลืองมาแล้วเช็คไม่โดนแบบนี้ เอาไปสอง สไลด์โอ้ไม่ตาย เอาไปสอง เอาเอาไป เอาไปสามขอบคุณลูอี้ด้วยครับ
You lack training.
กระเด้งมาข้างหลังด้วยเฮ้ยเราได้สามหรือว่าแต่ตอนแรกได้หนึ่ง ช่วงนี้ก็ไฮเตะเขาจะมีแบบ Purify บ้างอ่าเดสสตันบ้างนะครับแล้วก็ flicker ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็น flicker นะ เอา stun มากันหมดเลยครับ ผมก็เล่นนะใส่ stun มันจัดนะครับ ไม่เน้นล้าง เน้น stun เขาเอง
I must carry on
แต่ stun มันก็เร็วนะ cooldown เร็วกว่า
my ancestors' legacy.
Purify นะครับว้ายเห็น สลับขึ้นมาด้านบนนะครับ เดี๋ยวให้ราวิวได้ฟาร์มไปก่อน ล่างสี่เห็นเพียวๆครับ มีไฮเตะคนเดียวที่ยังไม่โอ
Sometimes life is difficult.
้ งั้นระดับตรงนี้ เดี๋ยวเขาเคลียร์เลนเสร็จ ไม่เดินอ้อมก็เดินทางนี้ เอา โอ้โห จะได้ตัวนี้แทน
The way of the fist is fluid.
ไม่แน่ใจว่าถ้าสวนไปเมื่อกี้อาจจะโดนไฮเตะลำก็ได้นะ เพราะเรา skill stun หมดแล้ว มาจ้าเคลียร์เลนเดินอ้อมเนี่ย นี่ safe กันหมดแล้ว มาตรงนี้บ้าง ไปเรื่อยๆนะครับดักพุ่มสนฉี ตัวมัน combo ไม่ยากเลย แต่มา เล่นดักก็ยาก
I don't care for fame, but rather
ไม่มี flicker ก็ยาก ปั๊บ โอ้โห combo เดี่ยว combo เดี่ยว
training.
combo เดี่ยวเหลียวหลังนะ เอ๋เตะป๊อปคอร์น ลิง ไปไหนแล้ววะ ผีโลกเอาแล้วลาพี่ผมเริ่มแรงเลยครับ ลาพี่กูซอยลาพี่ผมกูซอยอ่ะ ไม่มี skill ช่วยเด้อมีแหละแต่ว่า วิ ผมเกลียด skill ใบลูอี้มาก ตอนแรกมันใบใช่ไหมตอนที่สองมัน stun น่ะโคตรเซ็งเลยบางที skill มันไม่ออก ล่าสุดเล่นอะไรโจ๊กเกอร์มั้ง เล่นโจ๊กเกอร์แล้วมันใบอะง้างอยู่มันใบยิงไม่ออก รั่วเลย ไฮโน่
Sometimes a fight.
กด ulti กลับไปต้องไปรีบรับเพื่อน โอ้โห ไม่ไม่ทันอยู่ดีครับ เรามาดักแถวนี้ครับ buff ฟ้าเขายังอยู่นะ ถ้าจะเอาก็ buff ฟ้าแล้วก็มาเอา Dark Slayer แน่นอน เราก็ยืนไปก่อนนะครับ มาแล้วหนึ่ง เฮ้ย เอา เอา เอาลูกนี้กูผลักตั้งนานแล้ว
Must carry on my ancestors' legacy.
ก็นึกว่าจะมาเยอะ มาคนเดียว เอ้า งงเลยอะพี่ เช็คก่อนนะครับ บางทีลิงมันชอบใช้ skill หนึ่ง ยังหลบพุ่มอยู่นะครับ เช็คก่อนทุกพุ่ม
Sometimes
เช็คอีกที
life is difficult.
โอเค
Don't worry.
เช็คจนเพื่อนตี dark เสร็จอะ บางทีไม่เช็คมันอยู่นะครับ บางทีไม่เช็คเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ อืมมีหยอกเย้ามีหยอกเย้า
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
โอ้โห ว้าย เอาป้อมไปก่อนเออ ป้อมไปก่อน โอ้ยเจ็บ เฮ้ยถอยมาเพื่อนโลจัดเลยฝั่งฝั่งเราอะ
Family first.
ชิบฮะ โอ้ยเกือบได้โดนสวน
Way of the fist.
จิมมี่เชอร์ก็อาจจะไม่ช่วยครับเมื่อกี้ รอรับไฮโดอีกที อาจจะตายคู่ได้นะครับ จริงๆออกดาบแดงเสร็จแล้วก็ไปทางของทอยเลยก็ได้เกมนี้คุ้ม เวสามคุ้มนะครับแต่ว่าจะโดนกายภาพหนักหน่อย ตักนี้ดีกว่า
Sometimes a fight beats an argument.
ผลักซ้ายน่าจะถึงนะปุ๊บสัก เฮ้ย โอ้จะไปกดอันตี้โอ้ไม่กด skill ส่ง ย่องเลยเบเบ้ มีเพื่อนครับเราเรามีลาวิว <laughs> late แล้วจะ late แล้วนะครับ
Sometimes life is difficult.
แรงแล้วลาวิวผม ขออย่างเดียวอย่าให้ลิงล้วงนะครับ จะลิงกันโหลเลย ไหวอยู่ อันนี้ก็เป็นตัว meta นะครับสำหรับฉีแกได้เยอะมาก ไม่ก็เล่นจังหวะให้เพื่อนนะครับบางที offlane มันบางที เขาเป็นดอลงดอเรียไงเขาอาจจะอยาก ได้
I don't care for fame.
ตัวสตรงสตั๊ด
Get away from me!
เอากูเจอเฉย กูเจอเฉยตรงนี้
You lack training.
โอเค warp โอ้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 ยกูโดนเกียน โอ้ไวมาก โอเคประมาณนี้ครับก็รีวิวตามแพทไปเรื่อยนะครับเจอกับมาจ้า ตัวมันต้องเล่นจริงๆครับไม่ไม่เล่นก็อาจจะเสียดาวได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อน สวัสดีจ้า
Self-enlightenment?
น้ำเหม็นไม่เยอะ เฮ้ยได้อยู่ สิบเอ็ดนาทีได้อยู่